สะกดสายตา ฮันนานา ริงเกิลสุดฮอตดีกรีมิส Maxim แดนกิมจิภาพ ถือเป็นสาวสวยหุ่นสุด X ที่มาแรงที่สุดคนหนึ่งของวงการนางแบบของประเทศเกาหลีใต้ สำหรับฮันนานา ที่มีดีกรีเซ็กซี่จากเวที Maxim พ่วงมาด้วยปัจจุบันนานา ก้าวเข้าสู่วงการริงเกิลอย่างเต็มตัวตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคม 2019 ที่เธอได้ปรากฏตัวในรายการวันแชมเปี้ยนชิพที่จัดขึ้นณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับกองทัพริงเกิลสาวสวยเพื่อนร่วมชาติแดนกิมจิอีกหลายคนนอกจากนี้ ด้านอาชีพนางแบบของเธอก็มีผลงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการถ่ายรูปคู่กับสินค้าที่เธอลงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโอ โรราอยู่เป็นประจำซึ่งปัจจุบันมีคนติดตามเธอเกือบ 400,000 คนแล้วก็ต้องรอติดตามผลงานของสาวนานะกันต่อไปครับว่าจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งตัวท็อป ของวงการริงเกิลได้หรือไม่หลังจากใช้รูปร่างหน้าตาที่โดดเด่นสอบผ่านในฐานะนางแบบมาแล้ว ซึ่งจากยอดผู้ติดตามและความนิยมบอกเลยว่าถ้าโรคโควิด -19 หายไปเมื่อไหร่ เธอพร้อมเฉิดฉายมากกว่าเดิมแน่นอน